มาดิมาสวดมนต์ไหว้พระเลยมา
รอก่อนรอก่อนเราใจเย็นมันใจเย็นเหมือนกันเราก็ใจเย็น
พี่ไม่ไหววันนัด เอาเลยล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยผีเห็นนี่กู
อ๋อนี่ไงรถกระบะมันใช่
มาเลย เร็วๆเลย
หน้าพี่ โหแสงพระอาทิตย์ส่องแสงวันจันทร์อีกแล้ว
โอ้เสียจังหวะ
โอ้ผมตาย
เรียบร้อย เคาะมาซะอย่างนี้
ขวาขวา
ตาย อีกตัวอยู่ไหนจ้าน้องสาว
มันข้ามไปหานัดแล้วเหรอ
ใช่มันอยู่
ยิงเคาะมาไอ้ที่มันเห็นได้ไงนัดขยับเหรอนัดคานดิ
มันยิงความ คานอยู่
ถ้าคานอ่ะมันเห็นอยู่แล้ว
มันมีรถสองคันนะแต่มันจอดแยก
เหลือแล้วนะพี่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  วิ่งดึงปืนแล้วสองตัว
ไหนวะ
ล่วงหนึ่ง
ไม่เห็นชื่อ
เห็นอีกตัวหนึ่งละ
สุดหมด
มีอีกตัวมีอีกตัว ใส่ชุดกิลลี่กิลลี่ขาวนอนอยู่หน้าผม
อ๋อมันสามนี่ทั้งนั้นอะ
ซื้อปืนได้ปะวะ
นั้นนี่แล้วอะไรล่ะ
ซื้อปืนแบบ อยู่หน้าผมเลยนอนนอนอยู่นอนหลังต้นไม้
ไม่ใช่มันสองตัวทั้งนั้นอะ ตรงพี่ยิงตายไปอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อปืนแป๊บนึงซื้อปืนแป๊บนึง
พี่ตายปะ
พี่ไม่ตายพี่ไม่ตาย สิบแปดลูกนัดตรงนัดมีปืนอะไรบ้าง
ของผมมี Barrett แล้วก็กระสุน เอ เค อยู่ในศพ
ไปเอาได้ปะวะ วิ่งไปเอาก่อนแล้ว อ๋อศพใครโดนเซิร์ฟไปแล้วเนี่ย
วิ่งแล้ว กิกิลลี่ขาว
ศพนะ
สองตัวกับตัวเปล่า
วิ่งไปทางไหน
วิ่งวิ่งวิ่งไปทางพี่
เห็นละ ตาย
มีอีกตัว
สวนหมดแล้วช่วยพี่ด้วย
วิ่งไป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 
ใครยิงใครยิงใครยิง
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะให้มันยิงมันยิงมันยิงวิ่งไปวิ่งไป วิ่งหนีไป แป๊บนึงขอเติมน้ำอยู่เติมลูกอยู่
กลัวเฮียอะไรไรสัตว์มาดิ สุดน้อยแล้วกลัวเลยเฮ้ยตัวล่องหนตรงพี่ตัวหนึ่ง
แป๊บแป๊บ
ไอ้เฮียตัวล่องหนไอ้นี่ช่วยพี่ได้ปะพี่
อาโยพี่ยังไม่เห็นตัว
ตรงพี่ตรงพี่ตรงพี่ดูชื่อพี่ หลังพี่ พี่หาปืนไม่เจอ มันเจ็บแล้วนัดตัวนั้นอ่ะตัวชุดส้มตรงหน้านัดแล้วหน้านัดหน้านัดหน้านัดนัด
หาอยู่ เห็นละเห็นละ
ไอ้เหี้ยปืนนัดอยู่ไหนวะ สวย
ตาย
อีกตัวมันมีสองสามสี่ห้าหกเลย นัดใส่ชุดอะไรอ่ะ
กิลลี่ขาว
เห็นเห็นบาเลนนั่นแหละ
ไอ้กิลลี่น้ำตาล
เห็นอีกตัวละ วิ่งออกซ้ายไป ออกซ้ายมาทางนี้หน้าทางพีอ่ะพีพี วิ่งลงเขาไปแล้ว
ลงเขามาแล้วแป๊บนึงนะ
พี่ก็เหนื่อยอีก
แป๊บแป๊บทำเตียง เดี๋ยววิ่งบวกเลย ออกมาเร็วๆของมาเร็ว
ทิ้ง เอ สิบหก ไว้นี่แล้วกันกระสุนบาเลตมีนะในแม็ก
ๆลงไปได้ปะ
อะไรวะใส่อุดเสียงมันไม่ลั่นต้องถอด พี่นะพี่ วิ่งไปแล้ววิ่งไปทางนัดแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงใส่
โหล หน้านัดแล้ว
แป๊บแป๊บ
อ๋อไอ้เฮียอยู่บนยอดนู้นผมมองไม่เห็นนะเด็ก
หน้านัดแล้ว
หาตัวอยู่
วิ่งขึ้นมองมาขึ้นมาทางพี่อ่ะ
อันนี้ยิงกันชิดกำแพงหรืออะไร
ไม่ใกล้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 
ตรงสามแยกเลยใช่ไหม
สามแยกเส้นขาวใช่ เลย เลยมานิดนึง เห็นตัวปะ
ไม่เห็น
วิ่งมาตรงนี้เองเมื่อกี้
อันนี้นั่นวิ่งซ้ายมาแล้วตัวหนึ่งถอดเสื้อผมหยิก วิ่งหาพี่อะ
หาพี่
พี่ถอด
พี่
กางเกงไหม
ไม่มีไม่มีเสื้อผ้าไม่มีอะไรเลยถือปืนกระบอกเดียว
มันอยู่ในพุ่มตอนเนี้ย
ต้องยิงผี
ใครวิ่งเข้าหลังอ่ะ
ผีผียิงผี ตรงไหนของเจ้า
วิ่งออกขวาไปแล้ว โอ้ยเฮีย
มันอยู่หน้าหน้าพี่เออทางนั้นแหละนั้นตอนแรก
เนี่ยใครนอนอยู่ถอดกางเกงใส่เสื้อ
ใส่เสื้อไม่มีไม่มี
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
ตายซีดไฮด้า
โอ้มันอ้อมไปนู่นเลย เฮ้ยเติมเร็วจัดไอ้ตัวเนี้ยพี่เพิ่งยิงตายไปเอง
ใช่ใช่
ทำเตียงเลยเดี๋ยวมา
ผมทำเตียงแล้วผมทำเตียงแล้วซื้อเตียงแล้ว
มันวิ่งมาจากทางซ้ายนะพี่เมื่อกี้ตัวเนี้ย
เราไปทำเตียงก่อนวะ มีบอทออนปะเนี่ย
บอดออนบอดออนซื้อเตียงเลยผมครบให้
เคลียร์ผีหน่อยดิ นัด เคลียร์ผีหน่อย
รถมันอยู่ตรงนั้นไหม
เดี๋ยวเคลียร์ให้
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
นั่น นั่นรถรถคันโน้นปล่อยไปเลยนะพี่ใช่รถเนี่ยนะ
ยิงเลย อ่ะ
เดี๋ยวนะ
หน้าผมตัวหนึ่ง
เอา
ตาย หักนี้ไม่มีพลาด มันน่าจะเป็นตัวเดียวที่คุณจ๊อบยิงมันตาย มันยิงโดนคุณจ๊อบปะ
ไม่โดนสักแอะ
รถมันอยู่ไหนนะ อันนี้ ว้าว
ล็อกบานรถ
เหมือนไปเก็บ airdrop มาพี่
เฮ้ยข้างผมไอ้เหี้ยเอ้ยผมก็นอนกดแผนที่เพลินเลยซะ เอาให้ล่วงเอาให้ล่วง ยิงผีหรือยิงคนอะ
ยิงผีเอ้ยยิงคนมันอยู่หน้าผม ยิงไม่โดนเลย
โอ้สโคปบั๊กอีก
ไหนวะ
ตาย สโคปก็จะเป็นที่อะไร
ผมยิงมันไม่โดนเลยมันนอน
พี่ตายอ่ะพี่จ๊อบ
ใช่ยิงมันตั้งนานอะมันนอน
นอนชิวเลยไม่ลุกด้วยนะผมยิงมันอะ
ผีก็ตบเสียจังหวะการยิงหมด ศพผมอยู่นะเห็นนะ
เอาที่เดิม ปืนผมหายไปไหนวะ เฮ้ยบาเลตหายวะ ศพผมก็อยู่นี่นะ มันดึงมันไปไว้ไหนวะ
เจอแล้วพี่ เออกูลืมไปมันไม่มีไหนเรา
ผมใส่
มีไหน
เฮ้ยอันไง
ผมใส่แม็กไม่ได้คุณต๊อกอยู่ข้างหลังผม
ฟังทางไหนเห็นละ
แล้วใครถอดแม็กผมอ่ะ
ไม่รู้
มันมันมัน
โหลมาช่วยหน่อยตรงพี่ เหนื่อย ไม่ไหวแล้วกูจะปล่อยให้ทีมตัวเองตายไม่ได้มา ตาย
ผมใส่แม็กไม่ได้
ตาย อีกตัว
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไกล
อย่ายิงนะพี่นะพี่อยู่เขาตรงข้ามนะคานอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่มันยิงตรงนี้โอเค ระเบิดตกหน้าพี่ ไอ้ห่าเกือบโลนไหนเอามาให้มันรู้กันไปเลยหนูเลย
แต่ละ
จันหน่อย
ไม่ใช่
สุดเหลือแปดลูก
ผี
เสีย Barrett ก็หาย
โอ้ยฝนตกเชี่ยอะไรเนี่ย
บรรยากาศก็เฮ้ย
จริง
Barrett
โอ้
Barrett Barrett
มีปืนนะ ตรงไหนของซอง
ไม่รู้เอาปืนตรงนี้หายไปไหนหมดวะ โอ้ยเหี้ยปืน วิ่งเอาปืนก่อน Barrett เหรอใครยิงอ่ะมันนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
มันยิง
มีของมัน
อาจจะเสียนะถ้ามันเติมไปอย่างนั้น น่ามี Barrett ใช่
แตกตัวหนึ่ง
อะไรนะ
แตกตัวหนึ่งปาระเบิด
ไปไปไปผมกำลังดัน
สวยสวย
ทางที่ผมปาระเบิดไปเลย
เดี๋ยวละตัวหนึ่ง
พี่นะ
ชุดเต็ม
อยู่เขาตรงข้าม ใครยิงบาเลตอ่ะ
ขวาหลังขวาขวาพี่พี่ลงขวาพี่อีก พี่พี่จ๊อบ
อ่าโอเค นี่ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ มันชุดพรางอ่ะพราง
ยิงผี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 
ใครยิงเมื่อกี้ใครยิง
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
พุ่มหน้าของเจ้ามาแหละระวัง
โอ้โหมันเจ็บ ลูกหมดพอดี
ตาย
ลูกหมดพอดีมันนะ
มันพยายามพาเล่นหนีของมันนั่นแหละ
เออของมันอยู่ทางทางนั้นแหละทางที่เราบุกทางที่ผมบุกมา
ใช่
ช่วยหน่อย
กำลังไป
ดันมาแล้ว
ชุดพรางตายยัง
ยังยัง
พรางน้ำตาล
อยู่หน้าพี่อ่ะเต็มเลย
มีปืนมั้
มีมีมี
เจอละซ้ายวิ่งมาชุดส้ม
หน้าพี่หน้าพี่มีเสียง
ยิง นัดยิง หลังหลังคุณซอง
หลังพี่ซอง
ต่างผมทางไหนวะนะ มาละ ตัวล่องหนวะตัวล่องหนตัวล่องหนผมไม่เห็น ผมตายฟรีแน่ ไปละ
ข้างๆผม ต่อยมันนะเนี่ยตรงชื่อผม
ตายเนาะ
ชื่อผมตรงชื่อผม
ผมกำลังไป
ไปแล้วไป
ไหนวะ คุณจะวิ่งมานี่ได้ไหมวิ่งมาหาผม ฝั่งนี้
เห็นแล้วพี่วิ่งอยู่ข้างหน้าต้นไม้ข้างหน้า
มัน
คุณจะวิ่งมาหาผมนะ
มวยดีกว่าเชื่อเด็ก
ผมไม่เห็นมัน
นอนอยู่หน้าพุ่ม
ไปยิง
ตายตาย
โอ้
ขวาตรงคุณจ๊อบอะช่วยเลย
บอกแล้วมวยดีกว่า
เฮ้ยหลัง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 เรา
หลังไหน
หน้าพี่หน้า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  หน้าพี่หน้าผมมาแล้ว
พี่มาช่วยแล้วเนี่ย เฮ้ยหลังอีกนัดหลังอีก
ตาย
พี่เอาเลทผมไม่
นี่ไงศพพี่
ตายแถวข้างล่าง
เล่นเปล่า
แต่ไม่เห็นปืน บาเลตหาย
พี่เอาบาเลตผมไม่เล่นนะแต่ผมช่วยเดินดัน
ได้ได้ได้ เตียงอยู่หลังเราตัวหนึ่งนะ
นี่นี่พี่
เฮ้ยสองกล่องอะไรเนี่ย
มาที่ผม
ดวงมหันต์อีกแล้วกู
ลงมาหัน
ตรงพี่ตรงพี่สองกล่อง
ฮะ
เอาแล้วพี่พี่เอาปืนมา
นี่นี่พี่
ครับลากกล่องมาก่อนมึงเอากล่องมาซ่อนกูไม่ได้หรอก ของมันเล่นแน่เลย
หมดแรง
ไอตัวไอตัวชุดพรางมันเห็นนะ มันมีบาเลตด้วยนะ พรางน้ำตาลอ่ะ
เฮียรอกูมาหากล่องซะแล้ว สองร้อยร้อยกว่าโลสองกล่อง ไหนพี่เอาปืนมา เหลือลูกปะ นั่นปืนอะ
ไหนไหนคนไหนพี่โตเฮียนั้นพี่จ๊อบนี่หว่า
เอาอันนี้พีไหมเหรอ
รอแล้ว อันนี้พี่ กระสุนบาเลตอีก
ไม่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 พี่ไม่มีกระเป๋าเก็บไว้เลย
นี่นี่กระเป๋าผม เอาไปก่อน ผมเดินดันผมจะเสียกระสุน
มาซ้ายตัวหนึ่ง ฮะ
ตายไหม เออ
เยลโล่
เยลโล่อีกแล้ว
เอากล่องไปไหนดีเนี่ย
ลากไปเลยพี่อย่าผม cover ให้ ลากไปชี้กำแพงฝั่งนู้นปะล่ะ
เจอละเจอตัวนึง
ตรงไหน
ของผมผมวิ่งไวช้า
มันวิ่งตามพี่จ๊อบอยู่
อ้าวโหย
โธ่
<laughs> โถ่ เฮ้ยพี่ไล่ยิงไก่เหรอเนี่ย
เฮ้ยแต่น่าสงสารจริง
แสดงว่าน่ามาเก็บ
ของหมดแล้วเปล่า
airdrop อ่ะ ว่ามันเก็บช้ากันยังวะ
เออพี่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 ซองลากไปไว้ที่รถเลย เราย้ายไปเล่นกันตรงนั้น
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันหนี
เฮ้ย
รถอยู่ไหนอะ
ไปทางไหน
หน้าเราหน้าเรา
ไม่มาขับไปทางไหน
ยังยังมันสตาร์ทแล้วมันดับพี่
มีมันสตาร์ทเฉยๆแล้วมันดับ
เครื่องดับเปล่า
รถอยู่ไหนวะ
ข้างหน้านี่แหละเนินหน้านี่แหละ
พี่หน้าเรานะพุ่มพุ่มพุ่มหน้าพุ่มหน้าเราตรงตรงพุ่มไม้ใหญ่อะเห็นปะ
แสดงว่ารอเพื่อนรอเพื่อน
ไปดูดิ มันล่อเราไปเปล่าระวังด้วยนะ พี่จะลากกล่องไป
แสดงว่ารถนู้นก็เอาหนี
น่าน่าน่าจะขับน่าจะน่าจะขับไปรวมกับรถข้างล่างปะ
ไปไปไปวิ่งไปดู
เอาไปแล้วมั้ง
รถนู้นอยู่ชิดกำแพงเลย ทางไปท่าเมศูนย์เลย
โคบก่อนได้ไหมมาโคบเอากล่องไปก่อน
พี่จ๊อบ
เห็นแล้วคุณจ๊อบมีตัวเล็งคุณจ๊อบตัวนึง
พี่อยู่ไกล
ตาย
ตายแล้วยัง
ตายตาย
นัดวิ่งไป
มันยิงคุณจ๊อบไม่โดนนะ
พี่ซองกับพี่พี่จอบอยู่นี่นะเดี๋ยวผมไปดูกับพี่พี
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล่องมาก่อน
แป๊บนึงนะพี่
ตรงพี่เตียงหนึ่งอะ ขอพังเตียงก่อน
ไอ้สัตว์เอาเล่นล่อไปโคตรไกลเลย กล่องล็อกปะ
เตียงมันอยู่นี่อ่ะในป่านี่เตียงมา กล่องล็อกกล่องล็อก
ยิงฟรียิงฟรี
ใครยิง เฮ้ย
อยู่ริมกำแพงเลยปะ
อยู่เนี่ยตรงตามชื่อที่พี่เดินเลยอยู่ในพุ่ม ไม่ถึงกับชื่อกำแพง โอ้ไปอีก
ไม่มีนะ
ไปอีกเยอะ ไปอีกเยอะ เลยหน้าเนินเนี่ยไปอะ
พุ่มนี้แน่เลยใช่ไหม
ตรงผมตัวหนึ่ง ฮัลโหล motherfucker เย้ยิงไม่โดนด้วย ทำไมยิงเดอะยิงมาแล้วมันไม่ลุกหนีอ่ะ อันที่รู้โดนจริงต้องลุกหนี
ปืนผมจะหมดแล้ว
ปืนผมทิ้งไว้เต็มเลยตามพุ่มอ่ะ
ทำไมเมื่อกี้เราไม่ได้ยินเสียงรถออก
นั่นไง
เออว่าแล้ว
ใครยิง
ได้ยินเสียงหลัง
ว่าแล้วกูว่าแล้วว่าจริงไหมล่ะ
กำลังจะทักเลยผมได้ยินเสียงว่ะ อยู่ตรงศพผม
กลับมา
มันอยู่มันอยู่
หน้าพี่ยิงไม่โดน ช่วยหน่อยเด็
กำลังวิ่งกลับไปไป
ร่วง
ไอ้ร่วง
พี่ โอ้ยปวดท้องไม่ไหวแล้วเร็วๆเลยให้มาเก็บศพมัน
ตรงไหน
ตรงที่นัดตายแหละ
ก็เต็มเหรอ
search ไม่ออกอีกโอ้
แล้วเดี๋ยวผม search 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 ได้อยู่แล้วดิ
ซ้อนสองดูนะครู search เลย อ๋อ search แล้วของหายหมดเป็น bug แบบคุณจอไปแล้ว
ใช่เหรอ
อืม
เห็นเอเคมันปะ
ไม่รู้
เดี๋ยวละ
ครบเลยครบเลย
เนี่ยผมอยู่ตรงรถละไว้ตรงรถ
โอ้โล่งเกิน ลากไปไหน
ก็ลากไปให้พี่สองจริง
บาเลตไหน
เอ้าเดี๋ยวพี่จ๊อบบอกเอาไปแล้ว
แล้วตรงนัดแล้วตรงนัดเหลือกี่กล่อง
เหลือเลยก็
เออลากมา
เออขอร้องละ ถือว่าขอกัน
อืมทางนั้นแหละ
กล่องจงปลด
เส้นขาว
กล่องละนัดลากไปปลดยังพี่เสกละ
โอ้โหเหี้ยยิงไม่ทัน ไปทางเส้นขาวรอ
นะ
กล่องที่นัดลากไปปลดปลดล็อกยังพี่เสกเสกให้มันปลดละ
รับเลย
เอานัดลากไปไหนอะ
ไม่ได้ลากอะ อยู่ไหน
ฮะ
ของเล่นก็เต็มเลย
น้าไม่ได้ลากเหรอ
อยู่ในรถไง
ไม่ก็นั่นแหละกล่องที่นัดลากมาเมื่อกี้อยู่ไหน รถมา
รถผ่านแล้ว
ตายตาย
สวยพี่ กำลังวิ่งไปเติม
ไอสัตว์กูกาดไปดิกูไม่รู้ว่าโดนไม่โดนอะ
ขับรถไล่ได้นะพี่ซองไปขึ้นรถเดี๋ยวมันก็หลุด
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเอาให้มันสุดเลยไป ของอยู่นี่คนหนึ่งก็ได้มั้งหรือไง ขนขึ้นมาได้ปะ
เฮ้ย มา เฮ้ย
ไปไปไอ้นัดนัดขับให้พี่เลยก็ได้เดี๋ยวพี่จัดการเอง
เดี๋ยวผมขับให้
ผลขึ้นหมดแล้ว
ไปไปขับเลย ตามตามตามเราไม่สุดอยู่แล้วไปเลย ไอ้เหี้ยกระเป๋าไขควงไม่ได้เอามาอยู่ที่เดิมเดี๋ยวค่อยมาเอาไม่ต้องสนแล้วไปเลย ไปหรือไปเอาเอาไปเลยไม่ต้องหรอก กูจะขึ้นมา
ของมันอยู่ตรงเนี้ยต้อง search ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้นี่มาก็ได้พี่จะกลับมาปะ
ผมกำลังวิ่งไปพี่สร้างพี่สร้างธงไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมวิ่งตามเสียงเลย
ไม่ได้ปะอยู่ข้างถนนนะ
โอเค
กลับมาแล้ว
อยู่ตรงถนนเลยพี่
กูค้างแล้วมา เฮียพี่ควักปืนเซิร์ฟค้างแน่เลย
มันชื่ออะไรที่ยิงตายเมื่อกี้
ไม่รู้
ไม่ทันหรอกเดี๋ยวโดนมันดัก แล้ว
มันดักปะเนี่ย มันพาไปหาเพื่อนนะระวังด้วย
อ่า
กลับกลับก่อนได้ไหมกลับก่อนดีกว่าพี่ควักปืนไม่ได้ กลับไปตรงศพมันนั่นแหละ
ขับซ้ายขับซ้าย ขับไปถนนนะ
หลุดไปเนี่ย อ๋อ
ไม่หลุดไม่หลุด
อ๋อไปตรงศพไอ้หมอนั่นเลยก็ได้
แต่คิว
พี่เห็น
เรียบร้อย
ไม่มา
นัดนั่นไง
เอ้ยประสิทธิ์ประสิทธิโชคเหรอ โชค
ไออีกวะเนี่ย
ที่พี่ยิงอะเหรอ
ไอแอมประสิทธิโชคใช่
ใครต่อใครไม่รู้ละ
ก็จะไปเลทใครวะ อะไรพี่พี่ได้ของขายแล้ว เอามาเสิร์ฟถึงที่เลย
เอาทำไมในนี้มันมีแค่หนึ่งสองกล่องอะ
มีสองกล่องเนี่ย
มีสองกล่องไง
อ๋อนึกว่าเอามาเพิ่มไหม
ปลาสีดำด้วยนะ
โอ้ไม่ไม่ลึกพอวะ
เดี๋ยวผมไปดักฝั่งนู้น
ตรงนี้นะใครจำได้ปะเนี่ยใต้สะพานวิ่งลงมาจะเจอกล่องใต้ตรงสเปซ หมดหมดหมดเฮ้ยฮัลโหล
เข้าเข้าเข้าผมเข้า
เอ้าใครพูด
ปิดประตูไหมอ่ะ
ตาย ไอ้สัตว์ปากแซบน้องหรอมึงอะ
เดี๋ยววิ่งไปเอาบาเลต
อยู่ข้างหน้าประตูคุณตอง
ผมไม่เห็นดันมาหน่อยดิมันอันนี้แล้วเดี๋ยวมันใส่ล็อก
เร็วเร็ว
เอาแล้วเซ็ตขายอยู่กับผมด้วยปิดประตูไปแล้ว ผมไม่เห็นตัว
อีกสองตัวสองผมตัวหน่อย
โอ้โห
อยู่หน้าประตู
เร็วๆผมไม่เห็นตัว
แป๊บนึงผมหาแม็ก
โอ้โหไม่มีคนมาเรียบร้อยซะ
หน้าประตูทางขวา
กำลังไป
ก็มีปืนติดตัวมีปืนติดตัว
มีมี
Fuck with them, fuck with them.